สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ยี่สิบห้า มีนา หกหก นะครับ สำหรับใน อี พี นี้นะครับ เราก็เป็นคิวของมะม่วงโชคอนันต์นะครับ มะม่วงสายพันธุ์โชคอนันต์ จากคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นสายพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองนะฮะที่เราทำการทดลองนะฮะ เอ่อ หลังจากทำสาวแล้วหรือตัดแต่งกิ่งหนักแล้วเนี่ยนะฮะ โหลดเตี้ยให้มันเตี้ยลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ทำการทดลองว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้มันออกลูกได้เร็ว ออกลูกได้เลยอย่างเงี้ย หลังจากตัดแต่งนะครับ ก็สำหรับต้นนี้นะฮะ เราก็ได้ทำการทดลองกับ เอ่อ มะม่วงโชคอนันต์นะครับ สองต้นนะฮะ ที่ปลูกติดกันนี่นะครับ นี่ ระหว่างต้นนี้นะครับ ที่ดูแลแบบธรรมดานะครับ ก็เป็นจริงตามนั้น <laughs> ก็ยังไม่ออกช่อเลยแม้แต่ช่อเดียวนะครับ วนดูรอบต้นแล้วก็ไม่ออกนะฮะ ไม่ ไม่มีเลยนะครับ กับอีกต้นหนึ่งที่เรา เอ่อ คิดสูตรขึ้นมานะครับ ในการดูแลแบบพิเศษนะฮะ ก็สามารถที่จะออกช่อได้นะครับ หลังจากทำสาว เจ็ด เดือนนะฮะ นี่นะครับ ก็เริ่มทยอยออกนะฮะ นี่ เป็นยอดบ้างก็มีนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวในอนาคตน่าจะออกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีตัวอย่างต้นอื่นแล้วนะฮะ นี่ อันนี้ก็ติดผลแล้วนะครับ ติดได้จริงนะครับเนี่ย ติดผลได้จริงนะครับ นี่นะครับ ก็เท่า เอ่อ เป็นลูกเข็มหมุดเล็กๆๆๆก็มีนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ เราโหลดไว้ที่ สี่สิบ เซนนะฮะ หมายถึงว่าตอนะครับ ตอนที่โหลดนะฮะ ก็ตอนนี้สูงประมาณสัก เอ่อ เมตรหนึ่งนะครับ ก็คือถัง ถังเนี่ยสูงประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ ก็ บวกไปอีก เอ่อ สูงสุดก็ประมาณอีกสัก ยี่สิบ เซนได้นะครับ ประมาณเมตรยี่สิบนะ ก็กำลังพอดีนะครับ หลังจากที่ตัดแต่งแล้ว แล้วก็จนสูงจนให้ผลผลิตเนี่ย นะครับ ประมาณเมตรยี่สิบนะ ก็โอเค ต่ำเตี้ยดีนะครับ เราก็ชอบแบบนี้เพราะว่ามันดูแลง่ายนะฮะ พอเราดูแลง่ายสะดวก เราก็จะสามารถควบคุมคุณภาพในการผลิต เอ่อ ของผล ของผลมะม่วงได้นะครับ แล้วก็ประหยัดนะฮะ <coughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ <coughs> เสียงไม่ไหวแล้วนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สนุกกับการทำเกษตรกันทุกๆคนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ